ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าพุทธมงคลของหลวงปู่หนูอินทร์จิตติสาโลนะครับ พามาชมสะพานนาค ตอนนี้เราอยู่ที่วัดป่าพุทธมงคลหลวงปู่หนูอินทร์นะครับ อันนี้จะเป็นสะพานพญานาค แต่พญานาคที่นี้ด้านหลังจะไม่มีครีบไม่มีหยักๆนะครับ จะเป็นลำตัวเขียวๆเป็นเกล็ดเลยนะครับ แต่ละสถานที่ก็ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้คือพญานาคเจ็ดเศียรนะครับ พญานาคเจ็ดเศียรที่วัดป่าพุทธมงคลของหลวงปู่หนูอินทร์ครับ จะเป็นสะพานข้ามลำน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นท่าน้ำที่ไว้ให้ปล่อยปลา บรรยากาศวัดป่าพุทธมงคลของหลวงปู่หนูอินทร์นะครับ พามาชมสะพานพญานาค ของวัดป่าพุทธมงคลครับ พญานาคเจ็ดเศียรนะครับ